ก็ว่าแล้วเชียวตัวอื่นเขาล่ามไว้เนี่ย เขามีปัญหา ดูดิ เป็นหมาดำมาแล้ว ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วไม่เหลือความขาวที่ขาแล้ว ท้ามานี่ดิมานี่เร็วเร็ว หมูท้ามา ดูดิเนี่ย เป็นไง เป็นไง ดู ท้ามานี่เลยมาโชว์ตัวดิ หมูท้ามานี่หมูท้าเร็ว หมูท้าเร็ว มาดูโชว์หน่อย โชว์สภาพเราหน่อยดิ ไปลงลุยที่ไหนมา เละอีกแล้วลุยขี้เลน ขนาดจริงๆงานเละงานเลอะเนี่ย ไหนออกมาโชว์ตัวดิ เร็ว กล้าทำต้องกล้ารับ เชิญ
ถอดหน้ากาก
เชิญคุณหมูทา ทำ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 เชิญโชว์ตัวครับไม่ต้องอายนั่นไงอายทำไม อายทำไมคนเยอะแยะ จะอายทำไม ฮะหมูทะไม่ต้องอายคนเยอะ เข้าไปแล้วจะเข้าไปทำไมออกมาสิ เร็วดิโอ้โหทำขนาดนี้ อาบน้ำวันละกี่รอบถามแค่นี้ อาทิตย์หนึ่งเขาอาบกันเดือนหนึ่งเขาอาบกันเดือนละครั้ง อันนี้2 วันครั้ง ฮะหมูทะออกมาดิ เร็วๆออกมาเร็วๆ เรากล้าทำเราต้องกล้ารับนะหมูทะเร็วๆโอ้โหสภาพสีขาวหายไปหมดแล้วตรงขา วิ่งมาก็นึกว่าหมาใครวะ อ๋อหมากูเองนี่ว่า เร็วๆ ท้าออกมาเร็วๆมา ท้ามาเร็วมากินหนมกินหนมกินหนม เร็วมากินหนมเร็ว มากินหนมกินหนมเนี่ยดูบิงเขายังสวยงามอยู่ดีนะล่ามชาบูไว้ไม่งั้นนี่ tag team เลยนะเนี่ย เอ้ยอย่าเลยอย่าเลยเราสกปรกอย่ามาใกล้ชาบูเลย ไปเลยไปห่างๆกันเลย โอ้โหทุกวันจริงๆ ไอตัวนู้นก็เรื่องหนึ่งไอตัวนี้ก็เรื่องหนึ่งไอตัวนี้หลายเรื่อง พักนี้เรายิ่งโตยิ่งแสบนะหมูทานะ เละ ไปลุยตรงไหนมาเนี่ย เผลอแป๊บเดียว ไม่ได้เลยเรานี่เผลอไม่ได้เผลอไปไม่ได้จริงๆ ชาบูยังไงดีวะฮะ ชาบูเอาดิ เขกสักทีดิชาบู ดูดิดูสภาพดิชาบู เป็นไงดูได้ไหมโอ้โห ปลอบใจปลอบใจที่หมูทะโดนดุ อย่าไปปลอบมันเลย อย่าไปปลอบมันเลย ปล่อยเอาเฮ้ยเราไม่เลอะเหมือนเขาไม่ปล่อยไปเขาเลอะปล่อยเขาอยู่ตัวเดียวไปก่อน เอ้ยเราอย่าเพิ่งไปใกล้ออกมาก่อน เราอย่าไปยุ่งกับ เอาเลยสอนดิ เอาหน่อยบูบอกดิ จำไม่ได้แล้ว บูบอกใครวะ ใครอะ ใช่ป่ะ จำไม่ได้เลยไปทำอะไรมาถามดิ โอ้ย ไปล้างตัวก่อนฮะ แล้วทุกวันนี้อาบน้ำเองเลยอ่ะเอาสบู่ไป อาบน้ำเองเลยไปขี้เกียจละ ขี้เกียจอาบให้แล้วทุกวันนี้อ่ะ อาบไป ใช่ไหมชาบู ใช่ป่ะ บอกท้าอาบเองไปท้าไป อาบเลยเนี่ยอ่ะ เชิญอาบเองตามสบายเปิดน้ำไปแล้ว โอเคนะ โอเคอาบเลย ล้างตัว ชาบูดิ สอนมาหน่อยดิ ทีหลังอย่าบอกไป บอกไปทีหลังอย่า ไปลงตัวเดียว ชวนกูด้วยใช่เปล่า บัวดิบูจัดการให้ชาบู เละหมดแล้วเนี่ย อาบูมีอะไรจะบอก ซะหน่อย สั่งสอนซะหน่อย โอ้ยท้าแป๊บหนึ่งท้ารอก่อน ล้างตัวมาก่อน นั่งลงก่อน นี่ล้างไปหน่อยแล้วนะครับ ขาเริ่มขาวกลับมาแล้วเมื่อกี้ดูไม่ได้เลยบิงซู บิงซูยังจำไม่ได้เลยฮะ เดี๋ยวอาต้องอาบน้ำอีก ไอ้ทุกวี่ทุกวันมีทุกเรื่องทุกราวตัวหนึ่งก็อย่างหนึ่ง ใครวะใช่ป่ะ ใครวะ